ผมจะสอนเพื่อนๆมือใหม่ที่อยากจะหาเงินในอากาศทำกำไรจากการเทรด Binary Option ด้วยเส้น RSI แบบง่ายๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับนะครับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านกันด้วยนะฮะกลับมีกับผมอีกครั้งหนึ่งนี่ครับมิสเตอร์จีครับ และนี่คือช่องของ Easy Trade ครับ ช่องที่มาพาเพื่อนครับทำกำไรในตลาด Binary Option ได้แบบง่ายๆ easy easy หมดเลยนะครับผมจะมาพาเพื่อนทำกำไรในตลาด Binary Option ด้วย Indicator เพียงตัวเดียวที่เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลยและก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันครับฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของ Easy Trade เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า TikTok ของ Easy Trade ครับโดยเฉพาะ Facebook ของ Easy Trade ครับผมได้มีการอัปเดตไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวครับรวมไปถึงภาพออเดอร์ต่างๆที่ผมใช้เทรดในรายวันนะผมเข้าเทรดวันไหนครับผมก็จะมีการอัปเดตให้เพื่อนๆดูครับแล้วเพื่อนก็สามารถแวะเวียนกันเข้าไปดูได้ครับว่าออเดอร์ของผมเป็นยังไงเผื่อวันไหนวันหนึ่งเพื่อนๆเทรดกันนะครับแล้วก็ไปเจอกราฟที่หน้าตาเหมือนกับภาพในออเดอร์ที่ผมได้โพสต์ลงไปเนี่ยคุณอาจจะเอากราฟของผมนะครับไปเป็นแนวทางในการทำกำไรกันก็ได้นะครับ indicator ที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่ง indicator ครับที่จะมาช่วยเพิ่มการตัดสินใจที่ดีมากๆในการเข้าเทรดกับเจ้าเครื่องมือที่มีชื่อว่าเส้น RSI นะครับอย่างแรกครับให้ทุกคนครับเลื่อนลงไปที่มุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับไปที่ตัวชี้วัดหลังจากนั้นครับเราพิมพ์ไปที่คำว่าตัวชี้วัดตรงนี้ได้เลยนะครับพิมพ์ว่า RSI นะครับเราก็จะเห็นเส้นตัวนี้ครับเป็น indicator ตัวเดียวเลยนะครับอยู่ในหมวดหมู่ของแรงโมเมนตัมและยอดนิยมเนี่ยโผล่ขึ้นมาบนหน้าจอกราฟแบบนี้เราจิ้มเข้าไปครับหลังจากนั้นครับเส้นฐานและช่วงเวลาเราใช้เป็นค่ามาตรฐานไปก่อนนะครับโดยที่ผมเนี่ยจะบอกวิธีการใช้งานกับเพื่อนๆด้วยนั่นเองนะครับเส้นฐานเราเปลี่ยนสีให้เป็นสีเหลืองนะครับมันจะได้มองเห็นเอาสีขาวแล้วกันนะมันจะได้มองเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับและวิธีการใช้งานตามคู่มือเนี่ยเอาง่ายๆเลยครับเมื่อไรก็ตามนะครับที่เจ้าตัวเส้น RSI ที่มันโผล่ขึ้นมาบนหน้าจอกราฟนะครับได้มีการวิ่งลงมาทะลุใต้เส้นสีแดงครับมันมีโอกาสที่จะบ่งบอกครับว่าราคาของแท่งเทียนเนี่ยมันมีราคาแรงเทขายถึงจุด oversold ครับมันใกล้ที่จะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับเพราะว่ามันมีแรงขายมากเกินไปครับและก็เช่นกันครับกับในตอนที่เส้น RSI มีการวิ่งทะลุเส้นสีเขียวครับตรงนี้มันก็บอกครับว่าราคาเนี่ยมีแรงซื้อมากจนเกินไปจนเกิดจุดโซน overbought ครับพร้อมที่จะเริ่มมีแรงเทขายกลับลงมานั่นเองนะครับพูดกันตรงๆว่า RSI เนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่เอาไว้บอกแรงโมเมนตัมของราคานั่นแหละครับแต่คราวนี้ครับอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปครับหลังจากที่เราตั้งค่าเรียบร้อยเนี่ยลองกดเลือกใช้มาดูก่อนคุณจะเห็นว่า ณแท่งเทียนที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันจริงๆนะครับเมื่อเส้น RSI มีการแตะเส้นสีแดงแล้วนะครับมันยังไม่ได้มีการกลับตัวขึ้นไปในทันทีครับและถ้าสมมติว่าผมขอเพิ่มเงื่อนไขที่ 1 ให้กับเพื่อนๆล่ะครับคืออย่างแรกถ้าสมมติว่าเราจะเปิดออเดอร์ buy ครับให้เรารอแท่งเทียนสีเขียวก่อน 1 แท่งแบบนี้ครับกราฟเนี่ยมันก็อาจจะวิ่งขึ้นไปเลยก็ได้แต่ในความเป็นจริงก็ยังไม่วิ่งขึ้นไปเลยอยู่ดีครับซึ่งตรงนี้ครับมันปิดแดงมาก่อน 1 แท่งครับทำให้ผมต้องเพิ่มเงื่อนไขข้อที่ 2 ไปนั่นก็คือคุณจะต้องมีการเล่นแบบทบเงิน 3 ไม้ครับถ้าเรารอเงื่อนไขที่ 1 คือรอแท่งเขียวก่อนนะครับแล้วก็เราเล่นแบบทบเงิน 3 ไม้ไม้นี้ก็จะเป็นไม้ที่ 1 ที่เข้าครับไม้นี้ก็จะเป็นไม้ที่ 2 ที่ทบมาแล้วก็จะชนะทำกำไรเช่นเดียวกันครับกับการเปิดออเดอร์ sell ครับถ้าสมมติว่ากราฟเนี่ยมีการวิ่งทะลุเส้นสีเขียวแบบนี้นะครับเราจะสามารถเปิดออเดอร์ sell ได้ตามเงื่อนไขที่รอแท่งแดงก่อน 1 แท่งนะครับแล้วก็ sell ในแท่งถัดไปเล่นแบบนี้ทบเงิน 3 ไม้ก็จะชนะ คราวนี้เนี่ยเมื่อเรารู้จักเส้น RSI แบบคร่าวๆแล้วนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปรอดูออเดอร์จริงกันดีกว่าครับอ่ะโอเคเราเริ่มกันที่ GU ตรงนี้เลยครับแท่งนี้ปิดแดงแท่งหน้าเราก็เปิดออเดอร์ sell ไปครับโดยตรงนี้เนี่ยถ้าจะให้ดีนะครับเราต้องมาดูด้วยนะว่ากราฟเนี่ยอยู่ในโซน sideway หรือเปล่านะครับหรือกราฟเนี่ยมีโอกาสจะวิ่งเป็นเทรนไหลหรือเปล่านะครับถ้ามันไม่มีอะไรก็เล่นได้เลยครับแบบนี้เตรียมเปิดออเดอร์ sell ไปฮะ โอเค ผมเปิด sell มาแล้วครับ ซึ่งตอนเปิด sell ผมเปิดในราคาเปิดนะ ใส่มาที่ 300 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าออเดอร์แรกเนี่ยผมจะสามารถทำกำไรได้หรือเปล่า โอเค ก็บวกมาอยู่ที่ 255 บาทนะครับ เห็นไหมครับทุกคนครับว่าเทคนิคนี้เนี่ยมันดูง่ายๆครับ เพียงแค่ว่าเราต้องรอครับว่า RSI เนี่ยได้มีการแตะเส้นเขียวหรือเส้นแดงหรือเปล่า และอย่าลืมว่าเทคนิคนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเทคนิคที่สามารถเอาชนะตลาดได้ 100% นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูออเดอร์ถัดไปกันครับว่าผมเนี่ยจะสามารถทำกำไรเพิ่มเติมได้หรือเปล่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในออเดอร์ที่ 2 กันครับ ตรงนี้ผมก็จะเปลี่ยนนะฮะใส่เป็น 400 บาทนะครับท่าเดิมเลยฮะอ่ะใส่มาครับแบบนี้โอเคเห็นไหม RSI แตะเส้นสีเขียวครับ มีแท่งสีแดงเกิดขึ้นแบบนี้ โอ้ ตรงนี้ครับ มีแนวต้านด้วยนะฮะ ถ้าเกิดใครมีความรู้เรื่องแนวรับแนวต้านครับ ก็จะรู้ว่าออเดอร์นี้เนี่ยก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับ เห็นไหมแนวต้านครับ เคยเทกราฟในโซนนี้กลับลงมาในโซนนี้ แปลว่าถ้าสมมติว่าเราเปิดออเดอร์ sell แถวๆนี้ก็มีโอกาสที่กราฟจะโดนเททิ้งลงมาอีกนั่นเองนะครับ แบบนี้ดูเหมือนจะได้ทบเนี่ยฮะ เปิดดีลใหม่ขึ้นมาครับ ตรงนี้เราก็จะใส่เพิ่ม เมื่อกี้ใส่ 400 รอบนี้ก็จะต้องใส่เป็น 800 นะอ่ะใส่ 1,000 แล้วกัน ค่อนข้างมั่นใจฮะว่าออเดอร์นี้น่าจะชนะนะใส่เพิ่มอีกนะครับตรงนี้ และเรียบร้อยครับออเดอร์นี้ใส่บวกมาอยู่ที่ 1,743 บาทครับ เห็นหรือยังครับเพื่อนๆครับ ตรงนี้เนี่ยก็ชนะมาจริงๆนะครับตามเทคนิค RSI แล้วก็ทบเงิน 3 ไม้นะ ก็มีกำไรรวมๆมา 1,598 บาทเข้าไปแล้วนะครับเอาเป็นว่าเอาไปลองใช้กันละกันครับสำหรับวิธีการเทรดด้วยเส้น RSI นะครับท่านเพื่อนคนไหนเนี่ยมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมอยากสอบถามผมเนี่ยก็ทักมาสอบถามผมได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะจ๊ะใครที่อยากเข้ามาเทรดสดพร้อมๆกันเนี่ยคุณก็สามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับทักบอกแอดมินนะครับว่า Mr. G ให้เข้ามาอยู่ในกลุ่ม Easy Trade นะครับและเดี๋ยวแอดมินก็จะบอกเพื่อนเองครับว่าคุณเนี่ยจะต้องทำยังไงครับเพื่อให้ได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มของผมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย